งานฉลองสัมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี สดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่ อโศกรำลึกครั้งที่ สามสิบเอ็ด วันที่ สอง ถึง สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า กรุงเทพมหานคร
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ ไผ่หลิวมสามจากสันติอโศกค่ะ
เปรี้ยวมสามจากสันติอโศกค่ะ
วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูภูมิปัญญาชาวบ้านกันนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ามีอะไร
ค่ะ นั่นก็คือสานตะกร้านั่นเองค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ประวัติศาสตร์อาจมีในหลายด้าน แต่คนที่ทำงาน ไม่เคยจะเอ่ยออกนาม คนที่แบกหามลุยน้ำลุยโคลน
เจริญธรรมค่ะ
คนที่สรร
เจริญธรรมจ้า
คุณป้าคะตะกร้าทำยากไหมคะ ใบหนึ่งต้องทำนานแค่ไหนอะ
ยากลูกวันหนึ่งก็ได้แค่สองสามใบ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้า บอสามใบได้ คนเดียวทำ หมดทุกอย่างนะค่ะ ก่อแล้วก็ใส่ สายแล้วก็ทำปากทำอะไรนี่ยาก
คุณป้ามาจากไหนเหรอคะ
มาจากศรีโคตรบูรณ์
แล้วคุณป้าสาน
ชุมชนชุมชนศรีโคตรบูรณ์
คุณป้ามาในครั้งนี้สานได้กี่ใบแล้วคะ
ยายไม่ได้ทำสถิติไว้ สานไปก็ขายไป ไม่ไม่รู้ <laughs> สานไป ไม่ทันขายเขามาจอง คนมาจองเยอะ จองแล้วก็ขายไปด้วยยายก็ไม่ได้นะ
ใบหนึ่ง ใบหนึ่งขายราคาเท่าไหร่คะ
ขายใบละร้อย
อ๋อ แล้ว ราคาปกตินี่เท่าไหร่คะ
ปกติก็ร้อยห้าสิบยายขาย มาขายงานนี้ก็ ร้อยเดียว มันมันทำละเอียดทำทำสวย ทำทำให้มันสวยให้มัน ดูน่าซื้อ <laughs>
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรม
คุณคุณป้าคะคุณป้ามาจากจังหวัดอะไรเหรอคะ
มาจากจังหวัดนครพนม
แล้วสานตะกร้ามากี่ครั้งแล้วคะแล้วสานได้กี่ใบแล้วคะ
วันนี้ได้ประมาณใบที่ใบที่สามนี่แหละ ยังไม่เสร็จ
ตะกร้านี้ทำยากไหมคะใบหนึ่งทำนานแค่ไหนอะคะ
ยาก ใบหนึ่งก็ถ้าเข้าสายถ้าอะไรหมดทุกอย่างก็ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนั่นแหละ
แล้วทำไมคุณป้าต้องมาสานตะกร้าในงานตลาดเลียในครั้งนี้ด้วยคะ
ก็มาสานช่วยงานตลาดอริยะของพ่อท่าน มาทำบุญด้วย
แล้วขายใบละเท่าไหร่
ใบละร้อยบาท
แล้วทุนนี่เท่าไหร่อะคะ
ทุนนี้ก็ไม่รู้ แต่ไม่ได้ค่าแรงแต่แต่คิดค่าแรงค่าอะไรก็เท่าทุนนั่นแหละร้อยหนึ่งแต่เราไม่ได้คิดค่าแรง ก็เรามาขายร้อยหนึ่ง
การที่คุณป้าได้มาสละแรงกายแรงใจในครั้งนี้คุณป้ามีแรงบันดาลใจอะไรคะ
คุณป้าก็อยากได้บุญกุศลนั่นแหละ มาช่วยงานพ่อท่านนะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เอาไว้ไปหิ้วของไปตลาดอะค่ะ แล้วก็เวลาไม่ต้องซื้อถุงหิ้ว ไม่ต้องมีถุงหิ้วรุงรัง ค่ะ ร้านมันก็สวยด้วย ก็คือมันทนดีค่ะ ใช้ทนใช้ได้นาน แต่ชอบซื้อ แต่สานไม่เป็น <laughs> ก็คือมันสะอาดดีแล้วก็พื้นๆ ไม่ต้องหรูหรามาก แต่ราคาถูกแล้วก็ทนทาน <laughs> ก็คือช่วยกันแล้วก็สวยด้วย ทนด้วยคุ้มค่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ ถูกน้ำก็ไม่เป็นไรทน พอใช้เปิดก็เอามาซักได้ก็สะอาดเหมือนเดิม มันก็ดีกว่าทุกๆอย่างนะฮะดีกว่าทุกๆอย่างเลยแล้วก็สวยด้วย ไม่คุ้มค่า คุ้มค่าเงิน คุ้มค่าเงิน <laughs> ค่ะค่ะ <laughs>
ก็หิ้วของลดมลพิษไง เป็นคนไม่ชอบเลยถุงพลาสติกเกลียดมากเลย ปกติ แล้วแต่เวลาไปตลาดซื้ออะไรก็จะใช้ปิ่นโตจะไม่ใช้พวกพลาสติกนี่เลยไม่ไม่ใช้เลยค่ะ เพราะไม่ชอบ ถูกค่ะ ถูกค่ะ ปกติอย่างนี้ที่ตามพวกอัมพวาหรือสุพรรณบุรีอะไรพวกนี้ใบสองร้อยนะร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบอยากให้มีเอ่อสักปีหนึ่งสักสามครั้งก็ดีเนาะสองเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนครั้ง แล้วก็ชอบมากเลยข้าวพอกลับไปทานรู้สึกมันนุ่มมากเลยนะ ได้ข้าวสารด้วย
ใครอยากจะมาช่วยสานก็ได้นะคะ
หรืออยากมาซื้อก็มาได้ค่ะ เป็นการร่วมบุญในงานสัมพุทธชยันตีค่ะ
ค่ะสำหรับเราสองคนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
จากป่าเปลี่ยวเที่ยวไปในทุกถิ่น ดังโบกโบยบิน พื้นดินเป็นถิ่นอาศัย หนาวเหน็บเจ็บใจภัยร้ายนานาชีวาวาเว เช้าค่ำจำเจ